แผ่นดินกูอยู่ตรงนี้มานานแล้ว พอ ถ้าจะมาเอาก็ดวลกันนะจบ
ขอให้ร้องขอมาได้เลยนะครับ เรามีแผน ในแต่ละระดับนะครับ ว่าแผนระดับป้องกันชายแดน หรือจะเป็นแผนป้องกันประเทศนะครับ อยู่ที่ คำสั่งการจากส่วนกลางนะครับ สั่งมาจะให้กองทัพเรือ พัฒนาแผนใหม่ก็ได้นะครับ ให้เราตี จากพื้นที่ที่เรารับผิดชอบไปช่วยที่ช่องบกฝ่าขึ้นไป ถ้าสั่งมาเราก็พร้อมทำแผ่นดินที่ เป็นของไทยนะครับ มันก็ไม่ควรจะให้มีใครเข้ามาใช้ประโยชน์นะครับ เมื่อเขาเข้ามาเราก็ต้องผลักดันออกไปเท่านั้น
กองทัพอากาศเองต้องเรียนว่าเรา มีความพร้อมตลอดเวลานะครับอย่างที่ได้เห็นท่านได้เห็นนะครับว่าถ้าเกิดว่าเครื่องบินที่มีแนวโน้มที่จะลุกล้ำเข้ามาในเหนือน่านฟ้าเหนืออธิปไตยของเรา เราสามารถขึ้นบินสกัดกั้นภายใน 5 นาที วันนี้ก็มีขึ้นนะครับ เมื่อวานก็มี เพราะฉะนั้นเรา พิสูจน์ได้แล้วว่าเรามีความพร้อมในการป้องกันภัยการลุกรานทางอากาศของเรานะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งกริพเพนฝูงใหม่ที่จะมานะครับจะตอบโจทย์กับในเรื่องของความทันสมัย แล้วก็เทคโนโลยีในอนาคตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสงครามอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าสงครามสมัยใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ เราก็มีความพร้อมครับความพร้อมทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็หารือพูดคุยกับทางกองทัพบกนะครับทางกองทัพภาคที่2อยู่ตลอดเวลา แล้วก็คง อยู่ในความปกตินะครับ แต่มีความพร้อมครับ